เอาละลองอัดคลิปกันเล่นดูนะวันนี้
ไปข้างเหรอ
ไอ้ของ hardcore
นานจัง
เอา
เนี่ย
โลดอยู่นั่นแหละโอ้ย จะหอนหาพ่อเธอ
เอาเฮ้ย
จะรับจะนอน
เฮ้ยใครกดสตาร์ท
ไม่เกรงใจชาวบ้านเลย ต้องขออภัยคนที่ชมนะครับวันนี้รั่ว
เอ้าใครอัดคลิป
มาถ่ายคลิปแล้วเหรอ
วันนี้รั่วสุด
เอา บอกไม่ได้สร้างคลิป
ใครอัดคลิปวะ
ๆวันนี้ไม่รั่ว
คลิปเหรอ
ไม่
อุ้ย
ตูไม่
เฮ้ยดูจริงดิ
บอกใครแล้ว
เฮ้ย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 โอ้ย
เออ
อุ้ยเราปาดได้สกิได้เราก็ดีใจแล้วอะ
เออ
โอ้ดีใจ
เฮ้ยดูดิอัดได้อะอัด
เออ
อูอัด
ได้อะ
อูอัด
พี่ต้น
ทำไมไม่ลงอ่ะ
เออ
มีเรื่องคนตั้งห้องวะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยคนสร้างห้องใครสร้างวะ
ห้องวะ ห้อง
ใครสร้างวะ
ใครสร้าง
เกลียดเอา
หัวห้องวะ
สร้างวะ
ใครสร้างวะ
โกงมาแกทำเฮียอะไรล่ะครับ
ใครสร้างอะ
ไอ้เป็นหัวห้องนี่วะ
เราเพิ่งเข้ามาใครสร้างอะ
ใครสร้างอะเดี๋ยวเคลียร์กัน
เราเพิ่งเข้ามาแล้วเราก็ได้หัวห้องอะไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อ
แสบตาเนาะเอออัดแสบตาชื่อแม่งแสบตาเลยอะมุกอะไร
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเล่นดิมุกขำว่ะ
วะ มุกอะไรวะไม่เข้าใจอะทำไมมานั่งคนเดียวอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมก็ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากนั่งกับเรา
เออเออ เฮ้ยมันจะร้องแล้ว
เดี๋ยวเปิดเสียงเกมสักหน่อย
ร้อง
อ่า
เอาประมาณนี้นะ
ความเจ็บปวดที่งดงาม
เอาเสียงเกมมันไปไหนหมดวะ
ยังไม่พูดเลยนะไอ้คำว่าจีบได้ป้าเนี่ย
เอา ดับเลย สรุปติ๊กไงว่าเสียงเพลงจะมา
เออเออได้อีกแล้วอ่ะ
นี่มันเอา
เออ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 
เต็มสปีดเอาเป็นไงวะ
ลงมาทางนู้น
โอ้โห โอ้โห ตีไกลหรือตีใกล้ดีวะ
ตีให้ ไกลไกลหรือใกล้ไกลจากกลุ่มมาที่สุด
เบาๆ
ไกลไกลจากรูมากที่สุด
ไกล
ไม่
โอ้โห
ไกล
เราให้มันใกล้หรือ
โอ้โหแม่เจ้า
ไกลส้มใจแน่งานนี้
ไกล
ไหน
โอ้ไม่
เอาไปเล ย
ไก่ส้มใจ
ไก่ให้สุด
งั้นตีกันไปเราตีใกล้หลุมดีกว่า
ให้พวกนั้นไปครับเราไปแล้วครับกู
ไก่ซะ
ยาวเลย
ไปแล้วสู่ความว่ากันไก่โผน
วันนี้มีช่วยกูเลย
ไกลจังวะ
มาดี
เฮ้ยนี่ทีหลุมที่หลุดแมปนะ
ไปแล้วไปเร็ว
ไปเร็ว
เฮ้ยก๊อตนายโกงวะเนี่ยนายตีออกแมปไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
วิมารีนโหดนะ
มาลินโฮดอะได้ที่นี่ กูไป
เอ้าเฮีย
เอ้า
300
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเว้ย
อะไรวะ เพื่ออะไรเนี่ย
เนี่ย
อะไร
ซินกิในสไปซ์ใช่ไหมเนี่ย
ฟ้ายัง เนี่ยฟ้ายังมีฟ้าเว้ย
โอ้ อ้าวอลินใครใช้อลินนะ
คนที่ใช้อะไร
ฮะ
เอ้าเราใช้เนวกำ
เอ้าเราใช้อารินน่ะ
ใช้เหนียวอยู่
อ้าวจัดเลย
เอ้ามาทำอะไรตีให้ได้น้อยกว่า10หลาโอเคเราจะตีให้ห่าง10 หลา
ไม่ พระเจ้าจุง
อารินได้คนเดียวเลยอ่ะ
บ้า เราไม่ได้หรอกเราตีไม่แค่ถึง 10 หลาหรอกนายก็โอ้โหพูดไป
ได้คนเดียวได้คนเดียว
เสือกไม่
ใช่
เราตีไม่ถึง10หลาหรอก
ถึง
กูนำลือตาม
เออยู่ไกลสุด
ยอมรับในความเท่ากันบรรดามี
กอดจ้า
คนทุกคนมีค่างามในความดี
อุ้ยกอด
โลกจึงมีวันนี้ให้ฉัน
โอ้ย
โอ้โหลุงได้สองเลยอ่ะ
ท้องก่อนไงวะ
ฉันเคยล้มลุกคลุกคลาน ผ่านชีวิต
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหได้ที่หนึ่ง
ไอ้เพื่อนได้คนเดียว
กล้อง
ได้
อ่ะ
เลย
อีกสามของ
ได้คนเดียวไม่แบ่งเลยเว้ย
อืมความ
ไม่ใช่ต่างดาวแค่ต่างดาว
เคย ห่าง ข้างบ้าน
ยัน
ข้างคน
โอ้โหน้อยกว่าหนึ่ง
ใจ
อะไรวะ ยากยังวะ
อะไรวะ
มันจะเข้าไหม
โอ้บีม36หลาแมงเลยไหม
ยังคงมีเธอในหัวใจ
ปล่อยแล้วสู่ความ
มา
อยู่เหมือน
ว่างไกลโพ้น
กี่ได้
เดิ
อะซิงกี่ได้อะ
ม
โอ้ยเหลือ 1.6 ไม่ได้อ่ะ
รักเธออยู่เหมือนเดิม
อยู่ไกลสิแล้ว
ความเจ็บปวดที่งดงา
และไอ้ท่อนเดิมมันก็โผล่มา
ม อยู่เหมือนเดิมอ่ะไอคอนแล้วนะ
รักเธออยู่เหมือนเดิม
ไอ้ประเดี๋ยว
เหมือนเดิม
ถึง
อยู่เหมือนเดิม
นาน เออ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 ิ
อยู่เหมือนเด ม น้อยใจน้อยใจ
อะไรวะ
อุ้ย
มันยกร้อง
เฮ้ยดูก๊อตดิก๊อตได้อ่ะ
บอกไปไกล
หือ
เอาไม่ใช่นี่หว่าซินกี่นี่หว่า
ใครได้ คนละคนละ
ก๊อตมะ
ไอ้นี่มันเล่นจ้องเล่น
โคตรมั่วเลย
ดูกันบ้างเดียว
งานกูซะแล้วกูโดนเลย
เล่นอย่างเดียว
ทำไมเป็นคนหลายใจ
โอ้ย นี่มันสูงสูงอีวะ
โอ้เหรอ
อันนี้กะก่อนกะเอาไว้
เป็นความเจ็บปวดที่งดงาม
ไอ้นี่ก็เจ็บปวดซะเหลือเกิน
สวัสดี
โอ้โหมัน
เหมือนเดิม
อุ้ยเมจิกอีกแล้ว
เอาถูกไหม
ไอ้ที่ได้อะ
โอ้ยเมจิ
เด้งอีกหากโอ้โห
โหดมากเลยอะ
เริ่มมือตก
โอ้แต่ละคน
พระเจ้า
กระจายกันได้อย่างสวยงาม
เฮ้ย อุ้ยไข่ฟางฮะ
อุ้ยใครสร้างอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ
ใครสร้างอ่ะ
อัดสร้าง
โลยแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เมจิได้อะ
อีกแล้วอ่ะ
อุ้ยดูเมจิใส่หมวกใหม่อ่ะ
โอ้ อุ้ย
อุ้ย
หมวกใหม่มาใส่ด้วยดูใส่เสื้อครูด้วยอะ
เอาละ
รู้สึกว่า
หมวกบานพี เอาไอ้นี้ยากมีเรื่องไว้เฮ้ย จบนี้มี
ตีไกลแล้วกันแม่งมันไส้
ตูบอกตูแค่คนสร้างตูไม่ได้คนกดเลิฟ
นั้น เอาแล้วไงล่ะเอาแล้วไงล่ะเขาท้าต่อยกันแล้วนะ นายเห็นกันหรือเปล่า
อุ้ยเลยไปไหนเนี่ยโอ้ยออกกี
โอ้ โหไหลเพื่อนนายไปทำอะไรนอกกิน
หาอะไรกินเลย
นายไปทำอะไรนอกกินอะไรเพื่อน
สัตว์เต็มกราฟเลย
นี่นะนายต้องดูอันนี้นะดูดีๆนะไรเพื่อน
โอ้ผีมาแต่ไหนอะ
ไม่พีก็ซึนกิแล้วสองคน
ผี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 ได้
เป็นซึนกินะ
นี้
ผี
ผีผีได้
พีได้
เอา โอ้
0.2 เอง
อุ้ย
ห่างกันนิดนึง
อุ้ย ทำไมไม่เห็นรูปใครเลย
แต่คนอื่นละห่างกันเป็นวาเลย
เอาละภารกิจเอาเลยล้าน
อ้าวเมจิ
เอาเมจิทิป
หล
เอา
เธอนะ
านลง
บังคับเพื่อน
ชิปเก่งที่สุดแล้วนะ
เมจิ ตีไม่ลงนะ โดนด่ารอบห้องนะ
หลานลงบ่อยไม่ใช่เหรอ โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ตีเต็มแม็กแม่ง
เฮ้ยได้ข่าวว่าตอนบ่ายยังเรียกว่าน้องรักอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ถ้าชิปไม่ลงนี่
โอ้ไปโน่น
เอา
เฮ้ยรู้สึกว่าผมจะลงแทนนะ เออรอดซะ
ใครบอก
เอาพีลง
ด้วย
เอาพีลงว่ะ
อุ้ยใครแห้งลงอ่ะ
รอดว่ะ
พีลงว่ะซวยไป
ใครให้ลงวะ
หูย
อุ้ย
เกือบลงกู
โอ้ยเมจิทำไมนายทำอย่าง
อุ้ยอุ้ย อ้าว
กระตุกหลุมมา
นี้อ่ะ
มันกระตุกหลุมมา
ทำไมไม่ให้พีลงวะเนี่ย
โอ้ยวิ่งผ่านลุ่มไว้กะจะลงเป็นเพื่อน
ก็จะลงเหมือนกันแต่ทำไมมันไม่ลง
โอ้ยดูดิเอาอยู่คนเดียวเลย
อี หูยดูไอ้แกะดิ
เฮ้ยกอดได้กอดผ่านได้ไงอ่ะ
ดูแกะดำดิดูแฟนแกะดำดิ
โอ้ แกดำ
ไอ้แกะดิอีเก่งจัง
ท้ายแล้ว
เอาลุ่มสุดท้ายแล้ว
โอ้ย -15
ลุ่มสุดท้ายแล้วเตะได้อันดับ
ไม่อะไร
ตีได้อันดับ7
7มีกี่คนวะ
มันมีกี่คนในห้องอ่ะ
มันมีกี่คนวะห้องนี้
มี5 คนเอ้ยมี7 คน
มันมีกี่คนวะ
เดี๋ยวนับก่อนดิ
7คนพอดีคนสุดที่โลอ่ะ
ฮีโร่ใช่ไหมฮีโร่
ท้าย
เป็นโต
ใช่ไหม
เฮ้ยไปอีกแล้ว
โอ้ฮีโร่
งั้นเราเอาที่หนึ่ง
เธอในหัวใจ
เอาที่หนึ่งก็ได้วะ
ความเจ็บปวดที่งด
เอาที่หนึ่งก็ได้อะ
งาม
ยังไงก็ได้
กูจะโลเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ฟ้า
งั้นเราเอาที่โลเองงั้น
เลือนพ้นจำคงนึกคำต่อคำ
เอา อดได้ที่หนึ่งซะงั้น
โล
สัญญา
เอง
ฝนล้นเทล่วงมาสายลมพัดพายิ่งจนร้อนใจ
อ๋อ เอา
โอ้ยไหลเพื่อนน่ะโอ้โหไหลเพื่อน
เมจิได้
โอ้ย โอ้ย
เอาละ
แค่0.2
นายว่าไปเอ้ยนี่ไงซินกิได้ที่โหล
โอ้กูได้แล้ว
เพื่อนได้ก็ห้ากล่องอ่ะโอ้ย
อุ้ย อีกคนหนึ่งในหนึ่งกล้องกับสองกล้องเยี่ยม
โอ้ยซัน
แล้วกลับหน้าฝน
โอ้ดูไล่เพื่อนดิหากล้อง
ใครเป็นคนฝัน